เรามาจากไหน โลกที่เราอยู่ สังคมที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย มันมีจุดเริ่มต้นมาจากอะไรกันแน่ คำถามนี้เป็นคำถามใหญ่ที่อยู่กับมนุษย์มาตลอดเลยนะครับ หลายอารยธรรม หลายความเชื่อ ก็มีคำตอบในรูปแบบของตำนานเทพเจ้าผู้สร้างโลก สร้างมนุษย์ แต่ว่าในแหล่งข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ซึ่งมาจากพุทธศาสนา มีคำอธิบายที่แตกต่างออกไป ชนิดที่เรียกว่าคนละขั้วเลยครับ
ค่ะ วันนี้เราจะพาไปสำรวจเรื่องราวการกำเนิดของโลกและก็สังคมมนุษย์ผ่านมุมมองของอคัญญสูตร ซึ่งเป็นพุทธพจน์ที่เล่าเรื่องวิวัฒนาการของจักรวาลและสังคมในลักษณะที่กระบวนการทางธรรมชาติล้วนๆ โดยที่ไม่มีผู้สร้างหรือพระเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้องเลยแม้แต่น้อยค่ะ
โอ้ น่าสนใจมากครับ และภารกิจของเราวันนี้ คือการเจาะลึกว่าเรื่องเล่าที่เหมือนจะเป็นตำนานปรัมปรานี้ มันไปเชื่อมโยงกับหลักการที่เป็นหัวใจสำคัญของพุทธศาสนาอย่าง ปฏิจจสมุปบาท หรือกฎแห่งเหตุปัจจัยได้อย่างไร แล้วกฎข้อนี้ถูกนำมาใช้อธิบายตั้งแต่การเกิดของจักรวาล การเกิดของมนุษย์ ไปจนถึงการกำเนิดของสิ่งที่เราเรียกว่ารัฐได้อย่างไร เอาละครับ มาเริ่มออกเดินทางย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของทุกสิ่งกันเลย โอเคครับ มาเริ่มกันที่จักรวาลวิทยาในอัคคัญญสูตรกันก่อน เรื่องราวไม่ได้เริ่มต้นจากบิ๊กแบงแต่เป็นภาพของจักรวาลที่ หดตัวแล้วก็ขยายตัวสลับกันไป เป็นวัฏจักรเลย ในช่วงเวลาที่โลกกำลังก่อตัวขึ้นมาใหม่ ทุกอย่างยังมืดมิด มีแต่น้ำแผ่ไปทั่ว ในเวลานั้นสิ่งมีชีวิตกลุ่มแรกสุดที่ปรากฏขึ้น ไม่ได้วิวัฒนาการมาจากลิงนะครับ แต่มาจากพรหมโลกชั้นที่เรียกว่าอาภัสรา
ซึ่งต้องจินตนาการตามนะคะว่าสิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้ไม่เหมือนมนุษย์เราเลย พวกเขามีแสงสว่างในตัวเอง เหาะเหินไปในอากาศได้ แล้วก็ไม่ได้กินอาหารแบบเรา แต่อิ่มทิพย์ด้วยสิ่งที่เรียกว่าปีติ คือใช้พลังงานจากจิตใจเป็นหลักค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวนะครับ นี่เป็นคำอธิบายกำเนิดสิ่งมีชีวิต แล้วก็กำเนิดแสงสว่างที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย คือกำลังจะบอกว่าก่อนที่จะมีดวงอาทิตย์เนี่ย จักรวาลในช่วงนั้นสว่างได้ด้วยแสงจากตัวของสิ่งมีชีวิตพวกนี้เองเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ นั่นคือจุดที่น่าทึ่งที่สุดของเรื่องนี้ คือมันเป็นจักรวาลที่ไม่ต้องพึ่งพาผู้สร้างเลย ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการของมันเอง ในพระไตรปิฎกเคยมีเรื่องเล่าของภคพรหมซึ่งเป็นพรหมที่มีฤทธิ์มาก แล้วก็อายุยืนยาวมาก จนเกิดความเข้าใจผิด คิดว่าตัวเองเนี่ยแหละคือผู้สร้างโลก เป็นอมตะ ไม่มีวันตาย จนพระพุทธเจ้าต้องเสด็จไปชี้แนะให้เห็นว่า แม้แต่พรหมที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น ก็ยังอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม แล้วก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดเหมือนกัน ไม่ได้เป็นผู้สร้างที่อยู่เหนือกฎเกณฑ์ใด
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเป็นการปฏิเสธแนวคิดเรื่องพระเจ้าผู้สร้างตั้งแต่ต้นเลย แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องราวมันเกิดขึ้นตอนไหนครับ จากสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบขนาดนั้น กลายมาเป็นมนุษย์แบบเราๆได้ยังไง
จุดเปลี่ยนมันเกิดจากสิ่งเล็กๆ ที่เรียกว่าความอยากรู้ค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปบนผืนน้ำนั้นก็ปรากฏสิ่งที่เรียกว่าง้วนดิน ลอยอยู่เป็นแผ่น มีสี มีกลิ่นหอม แล้วก็มีรสชาติอร่อย สิ่งมีชีวิตตนหนึ่งก็เลยแบบว่าลองใช้นิ้วจิ้มขึ้นมาชิมดู
แค่การชิมครั้งเดียวเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ แค่ครั้งเดียว พอได้ลิ้มรสชาติอันโอชะเท่านั้นแหละ ตัณหาหรือความทะยานอยากก็เกิดขึ้นทันที สิ่งมีชีวิตตนอื่นๆ ก็เลยพากันมาชิมบ้าง แล้วก็ติดใจ พากันกินง้วนดินเป็นอาหารอย่างอร็ดอร่อย ผลที่ตามมาคือ รัศมีที่เคยสว่างไสวัยในกายของพวกเขาก็ดับวูบลงไปทันที
อ้าว แล้วทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ พอแสงในตัวหายไปหมดจักรวาลก็กลับไปมืดมิดอีกครั้งเหรอครับ
และในวินาทีที่จักรวาลมืดลงนั่นเองค่ะ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์แล้วก็ดวงดาวต่างๆ ก็ปรากฏขึ้นมาเป็นครั้งแรก เพื่อให้แสงสว่างแก่โลกแทน เพราะแสงสว่างดั้งเดิมจากตัวของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นมันหายไปแล้ว พอแสงในตัวดับไป แสงจากภายนอกจึงมีความหมายขึ้นมา
เหลือเชื่อจริง ๆ ครับ เป็นการอธิบายที่พลิกความเข้าใจไปเลย แล้วร่างกายของพวกเขาก็เปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ พอเริ่มกินอาหารหยาบ ร่างกายที่เคยละเอียดเป็นทิพย์ก็เริ่มหยาบกระด้างขึ้น ความแตกต่างทางผิวพรรณก็ปรากฏ บางตนสวยงาม บางตนก็ไม่งาม ทำให้เกิดการดูถูกเหยียดหยามกันเป็นครั้งแรก จากนั้นวิวัฒนาการก็ดำเนินต่อไปตามอาหารที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ พอง้วนดินหมดไป ก็มีกระบิดินหรือเห็ดดินเกิดขึ้นมาแทน พอเห็ดหมด ก็มีเครือดินคล้ายๆเถาวัลย์เกิดขึ้น สุดท้ายก็มาถึงข้าวสาลีที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม่ต้องเพาะปลูก อยากกินเมื่อไหร่ก็ไปเก็บมาได้เลย
ฟังดูเหมือนชีวิตในอุดมคติเลยนะครับ ไม่ต้องทำงานแค่ไปเก็บข้าวมากิน แต่ผมเดาว่ามันต้องมีปัญหาตามมาแน่
ถูกเพ่งเลยค่ะ ปัญหาเกิดจากความเกียจคร้านและความโลภอีกแล้ว ตอนแรกก็เก็บมาแค่วันต่อวัน แต่ต่อมาก็มีคนหัวใสคิดว่าทำไมเราต้องเหนื่อยมาเก็บทุกวันด้วย เก็บไปทีเดียวเยอะๆเลยดีกว่า ก็เลยเริ่มเก็บตุนไว้สำหรับหลายๆ วัน คนอื่นเห็นก็ทำตามบ้าง
ยุคปัจจุบันเลยนะครับ พอมีข่าวว่าอะไรจะขาดแคลนหน่อย คนก็เริ่มกว้านซื้อของมาตินไว้ที่บ้านก่อนเลย แสดงว่าความโลภกับความกลัวนี่ เป็นกลไกพื้นฐานของมนุษย์มาตั้งแต่ยุคเริ่มแรกจริง
ใช่เลยค่ะ และผลของการกักตุนในครั้งนั้นก็คือ ข้าวสาลีที่เคยเกิดขึ้นใหม่ได้ทุกวัน ก็เริ่มมีเปลือกหุ้ม รวงก็เล็กลง เก็บแล้วก็ไม่ขึ้นมาใหม่ ทำให้มนุษย์ต้องเริ่มแบ่งปันที่นาแล้วก็ลงแรงเพาะปลูกเพื่อความอยู่รอด นี่คือจุดเปลี่ยนจากสังคมล่าสัตว์เก็บของป่า มาสู่สังคมเกษตรกรรม ที่มีเรื่องของกรรมสิทธิ์และการจัดการทรัพยากรเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นครั้งแรก
และเมื่อร่างกายหยาบขึ้นเรื่อยๆ เพศชายและเพศหญิงก็ปรากฏชัดเจนขึ้น ความปรารถนาทางเพศที่ไม่เคยมีมาก่อนก็เกิดขึ้น พวกเขาเริ่มเสพเมถุนธรรมกัน จนถูกคนอื่นที่เห็นตำหนิแล้วก็ขับไล่ ทำให้ต้องสร้างที่กำบังหรือบ้านขึ้นมา เพื่อทำกิจกรรมส่วนตัว นี่คือจุดกำเนิดของสถาบันครอบครัวและบ้านเรือน ซึ่งเกิดจากความจำเป็นทางชีววิทยาโดยแท้
จากแค่การกินอาหารหยาบนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย จิตใจ แล้วก็โครงสร้างสังคมทั้งหมดเลยค่ะ
ฟังดูแล้วมันเหมือนโดมิโนล้มเลยนะครับ จากแค่การชิมง้วนดินครั้งเดียว กลายเป็นเรื่องครอบครัว การเกษตร การมีบ้านเป็นของตัวเอง แล้วพอมนุษย์เริ่มมีบ้าน มีที่นาของฉัน ปัญหามันก็คงไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ
โลภที่แอบไปขโมยข้าวในนาของคนอื่น พอถูกจับได้ครั้งแรกก็แค่ตักเตือน แต่พอทำอีกเป็นครั้งที่สองที่สามก็เริ่มมีการลงไม้ลงมือกัน ปัญหาสังคมเริ่มบานปลายค่ะ
นี่คือจุดที่สังคมมาถึงทางแพร่งแล้วสินะครับว่าจะจัดการกับความขัดแย้งนี้ยังไง
ใช่ค่ะ ผู้คนในตอนนั้นก็เลยมารวมตัวประชุมกัน แล้วตกลงกันว่า เราควรจะเลือกใครสักคนที่ฉลาด มีคุณธรรม แล้วก็น่าเกรงขาม ขึ้นมาทำหน้าที่ตัดสินปัญหา แล้วก็ลงโทษคนที่ทำผิด โดยทุกคนจะยอมแบ่งปันผลผลิต ซึ่งก็คือข้าวสาลีของตัวเองส่วนหนึ่ง ให้เป็นเหมือนเงินเดือนหรือรางวัลแก่คนผู้นี้
เดี๋ยวนะครับ นี่มันน่าทึ่งมาก คือแทนที่จะบอกว่าผู้ปกครองถูกส่งมาจากสวรรค์หรือเป็นอวตารของเทพเจ้า แหล่งข้อมูลของเรากำลังบอกว่า พุทธศาสนามองว่ารัฐหรือผู้ปกครองเนี่ยเกิดขึ้นมาจากข้อตกลงของคนธรรมดาธรรมดา เพื่อแก้ปัญหาการขโมยข้าวกันเอง นี่คือการสั่นสะเทือนความเชื่อเรื่องเทวสิทธิ์ในยุคนั้นเลยนะครับ
นี่คือแนวคิดเรื่องสัญญาประชาคม หรือ social contract ในเวอร์ชั่นที่เก่าแก่ที่สุดฉบับหนึ่งเลยค่ะ คนที่ถูกเลือกขึ้นมาได้รับสมญานามว่า มหาสมมติ แปลตรงตัวว่าผู้ที่มหาชนร่วมกันแต่งตั้งขึ้น อำนาจของเขาไม่ได้มาจากฟ้าประทาน แต่มาจากความยินยอมพร้อมใจของประชาชน และมีหน้าที่ต้องรักษาธรรมะ ซึ่งเป็นการท้าทายความเชื่อดั้งเดิมของศาสนาพราหมณ์อย่างมาก ที่เชื่อว่าวรรณกษัตริย์นั้นเกิดมาจากอ้อมแขนของพระพรหมเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมาโดยกำเนิด
แล้ววรรณะอื่นๆล่ะครับ เกิดขึ้นมาในลักษณะเดียวกันหรือเปล่า
ลักษณะเดียวกันเลยค่ะคือเกิดขึ้นจากการกระทำไม่ใช่ชาติกำเนิด เมื่อสังคมมีความรุนแรง มีการเบียดเบียนกัน ก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่เบื่อหน่าย แล้วเห็นโทษของสิ่งเหล่านี้ เลยปลีกตัวออกจากสังคมละเว้นจากความชั่ว ไปบำเพ็ญเพียรในป่า สร้างกระท่อมอยู่กันอย่างสงบ คนกลุ่มนี้ถูกเรียกว่าพราหมณ์ ซึ่งแปลว่าผู้ลอยบาป
อ๋อ พราหมณ์ในความหมายนี้จึงหมายถึงผู้ประพฤติดี ไม่ใช่คนที่เกิดในตระกูลพราหมณ์
ถูกต้องค่ะ ในพระสูตรยังมีการเสียดสีแบบขำๆด้วยว่า พวกที่ไปบำเพ็ญเพียรในป่าจริง ๆ เรียกว่าชายกะ คือผู้เพ่งฌาน ส่วนพวกที่อยู่ในเมืองไม่ได้ไปบำเพ็ญเพียรแต่กลับรวบรวมคัมภีร์มาท่องบ่นสั่งสอนคนอื่น ถูกเรียกว่า อัจฉายกะ ที่แปลว่าผู้ไม่เพ่งฌาน เป็นการวิจารณ์พราหมณ์ในยุคนั้นไกลๆค่ะ ส่วนคนที่ประกอบอาชีพค้าขายทำการงานต่างๆ ก็กลายเป็นวรรณะ แพศย์และศูทระไปตามลำดับ และสุดท้ายคือกลุ่มคนที่ออกจากเรือนเพื่อแสวงหาความสงบจากทุกวรรณะ ก็เรียกว่าสมณะ หรือนักบวช
แต่แนวคิดที่ว่าคุณค่าของคนอยู่ที่การกระทำไม่ใช่ชาติกำเนิดแบบนี้ มันสวนทางกับความเชื่อฮินดูแบบสุดขั้วเลยใช่ไหมครับ การพูดแบบนี้ในสมัยนั้นไม่ถือว่าอันตรายหรือครับ แล้วมันส่งผลกระทบต่อโครงสร้างสังคมจริง ๆ มากน้อยแค่ไหน
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แน่นอนว่ามันเป็นการท้าทายอย่างรุนแรงต่อระบบวรรณะที่หยั่งรากลึกในอินเดีย และเป็นหนึ่งในคำสอนที่ทำให้พุทธศาสนามีความโดดเด่นและแตกต่าง ในทางปฏิบัติมันอาจจะไม่ได้ล้มล้างโครงสร้างสังคมได้ในทันที แต่มันได้เสนอทางเลือก แล้วก็มุมมองใหม่ที่ทรงพลังอย่างยิ่ง คือเปิดประตูให้คนจากทุกวรรณะสามารถบรรลุเป้าหมายสูงสุดของชีวิตได้เท่าเทียมกันผ่านการกระทำของตนเอง ซึ่งถือเป็นการปฏิวัติทางความคิดอย่างแท้จริง
ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันน่าคิดตามมากครับ จากสิ่งมีชีวิตเรืองแสงที่ล่องลอยอยู่ กลายมาเป็นสังคมมนุษย์ที่มีความซับซ้อน มีการปกครอง มีวรรณะ มันต้องมีกฎหรือกลไกอะไรสักอย่างอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้แน่ ๆ ที่ขับเคลื่อนโดมิโนทุกตัวให้ล้มต่อกันมาแบบนี้
มีแน่นอนค่ะ และมันคือกลไกที่เป็นหัวใจของคำสอนทั้งหมดในพุทธศาสนา นั่นคือปฏิจจสมุปบาท หรือกฎแห่งการอิงอาศัยกันเกิดขึ้น หรือที่เราอาจจะคุ้นเคยกันในชื่อกฎแห่งเหตุและผล
หลักการที่ว่า เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ใช่ไหมครับ แต่ยอมรับว่ามันฟังดูเป็นนามธรรมมากเลยครับ พอจะยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมจากเรื่องที่เล่ามาได้ไหมครับ ว่าอะไรคือสิ่งนี้ที่เป็นตัวเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมด
ได้เลยค่ะ ถ้าเราใช้เรื่องราวในอัคคัญยสูตรเป็นกรณีศึกษา เราจะเห็นภาพของปฏิจจสมุปบาทชัดเจนมาก จุดเริ่มต้นของวงจร หรือสิ่งนี้ที่เป็นต้นตอจริง ๆ ก็คือ อวิชชา หรือความไม่รู้ในความจริงของธรรมชาติ ความไม่รู้นี้ทำให้จิตเกิดการปรุงแต่ง พอสิ่งมีชีวิตเรืองแสงเหล่านั้น ใช้นิ้วไปสัมผัสกับง้วนดิน หรือผัสสะ ก็เกิดเวทนา คือความรู้สึกอร่อยขึ้นมา พอรู้สึกอร่อยก็เกิดตัณหา คือความทะยานอยากที่จะลิ้มรสนั้นอีกไม่สิ้นสุด
และเมื่อความอยากมันมีกำลังมากขึ้นเรื่อยๆ มันก็กลายเป็นอุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่นอย่างรุนแรง
และตัวอุปาทานหรือความยึดมั่นถือมั่นนี่แหละค่ะ ที่เป็นตัวการสำคัญที่ขยายปัญหาจากระดับปัจเจกไปสู่ระดับสังคม มันนำไปสู่การยึดถือว่านี่คือตัวฉัน นี่คือของฉันนำไปสู่การกักตุนข้าว การแบ่งแยกที่ดินว่าเป็นของฉัน พอมีของฉันก็เกิดความตระหนี่ความหวงแหน และนำไปสู่การลักขโมยในที่สุด
เออ ผมไปเจอประเด็นหนึ่งในแหล่งข้อมูลมาน่าสนใจมาก เขาอธิบายว่ามันคือวงจรของกิเลสกามปะทะกับวัตถุกาม
ใช่เลยค่ะ เขาอธิบายได้เห็นภาพมาก กิเลสกาม พูดง่ายๆ ก็คือความอยากในใจเรานี่แหละค่ะ พอมาเจอกับสิ่งเร้าภายนอก หรือวัตถุกาม ซึ่งในเรื่องนี้ก็คือง่วนดินรสอร่อย หรือที่นาที่อุดมสมบูรณ์ มันก็เกิดปฏิกิริยาทางเคมีขึ้นในใจทันที จากความอยากหรือตัณหานำไปสู่การแสวงหาหรือปริเยสนา เมื่อได้มาหรือลาภะก็ยึดเป็นเจ้าของหรือปริคหะ พอเป็นเจ้าของก็ตระหนี่หรือมัจฉริยะ และหวงแหนหรืออารักขา ซึ่งทั้งหมดนี้คือเหตุปัจจัยโดยตรงที่ทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง การใช้กำลัง และความขัดแย้งต่างๆ และท้ายที่สุดก็นำไปสู่ความจำเป็นที่ต้องมีรัฐ หรือผู้ปกครองขึ้นมาเพื่อจัดการกับปัญหาเหล่านี้
แปลว่ารัฐในมุมมองนี้ไม่ใช่สถาบันอันศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นผลลัพธ์สุดท้ายของวงจรแห่งกิเลสที่เกิดขึ้นในใจมนุษย์นั่นเอง ถ้าอย่างนั้นแสดงว่ากฎปฏิจจสมุปบาทนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่บนโลกมนุษย์สิครับ แต่มันน่าจะเป็นกฎที่ครอบคลุมทั้งจักรวาลในทางพุทธศาสนาเลย
พุทธจักรวาลวิทยาจะแบ่งภพภูมิออกเป็น 3 ระดับใหญ่ ๆ เรียกว่าไตรภูมิ คือกามภูมิ รูปภูมิ และอรูปภูมิ
กามภูมิก็คือภพของผู้ที่ยังเสพกามอยู่ ซึ่งมีตั้งแต่ภพที่ทุกข์มากๆ อย่างนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน ไล่ขึ้นมาที่มนุษย์และสวรรค์ชั้นต่างๆ ที่ยังมีความสุขแบบกามคุณอยู่
ส่วนรูปภูมิคือภพที่สูงขึ้นไป จิตใจละเอียดกว่า ไม่เกี่ยวข้องกับกามแล้ว มีรูปแต่เป็นรูปทิพย์ซึ่งเหล่าอาภัสราพรหมในเรื่องเล่าของเราก็มาจากพรหมโลกในชั้นรูปภูมินี่แหละค่ะ และสูงสุดคืออรูปภูมิภพของผู้ที่ไม่มีรูป มีแต่จิตล้วนๆที่ทรงสมาบัติชั้นสูงอยู่
ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าสิ่งมีชีวิตในเรื่องเล่าของเรา เริ่มต้นจากภพภูมิที่สูงและละเอียดกว่า แล้วก็ค่อยๆเสื่อมหรือตกลงมาสู่ภพภูมิของมนุษย์ที่หยาบกว่า เพราะอำนาจของกิเลส
มองแบบนั้นก็ได้ค่ะ และสิ่งสำคัญคือกรรมหรือการกระทำของตนเอง คือเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนให้เราเวียนว่ายตายเกิดไปในภพภูมิต่างๆ เหล่านี้ ไม่ใช่การพิพากษาจากเทพเจ้าองค์ใดทำกรรมดีก็ได้ไปสู่สุคติทำกรรมชั่วก็ไปสู่ทุคติ เป็นไปตามเหตุปัจจัยล้วนๆค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็คือสังสารวัฏหรือวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดที่ไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งแม้แต่การได้ไปเกิดเป็นพรหมบนสวรรค์ มีอายุยืนยาวเป็นกัปกับ ก็ยังไม่ถือว่าเป็นที่สุด เพราะสุดท้ายก็ต้องหมดบุญและกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก
เพราะสิ่งใดมีเกิด สิ่งนั้นย่อมมีดับเป็นธรรมดา นี่คือสัจธรรมที่ครอบคลุมทุกสิ่งในจักรวาล สะท้อนหลักอนิจจัง คือความไม่เที่ยง และอนัตตา คือความไม่มีตัวตนที่แท้จริง ดังนั้นเป้าหมายสูงสุดในพุทธศาสนาจึงไม่ใช่การทำบุญเพื่อไปเกิดในภพภูมิที่ดีกว่า แต่คือการออกจากวงจรนี้โดยสิ้นเชิง ด้วยการทำลายต้นตอของปัญหา คือตัดวงจรแห่งปฏิจจสมุปบาทให้ขาดสะบั้นลงนั่นเองค่ะ
เป็นการเดินทางผ่านเรื่องราวที่ลึกซึ้งและน่าทึ่งมากนะครับ จากเรื่องราวที่เหมือนตำนานการกำเนิดโลกที่ไม่มีผู้สร้าง ไปสู่การอธิบายการกำเนิดของสังคม ผ่านกลไกทางจิตวิทยาของมนุษย์ และท้ายที่สุด ทุกอย่างก็ถูกร้อยเรียงเข้าด้วยกันภายใต้กฎสากลข้อเดียวคือ ปฏิจจสมุปบาท
ใช่ค่ะ และนี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าโบราณ แต่เป็นโมเดลที่ชี้ให้เราเห็นว่า สถาบันทางสังคมต่างๆ ที่เรายึดถือกัน ไม่ว่าจะเป็นสถาบันครอบครัว วรรณะ หรือแม้แต่รัฐ ไม่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์หรือถูกกำหนดมาอย่างตายตัวจากเบื้องบน แต่มันเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อตอบสนองต่อแรงขับทางจิตใจ ที่เกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยทั้งสิ้น
เป็นการมองสังคมศาสตร์ผ่านเลนส์ของธรรมะที่คมคายมากครับทำให้เห็นว่าปัญหาภายนอกในสังคม มันมีรากมาจากปัญหาภายในใจเรานี่เอง
ทีนี้มีประเด็นที่น่าสนใจให้เราเก็บไปขบคิดต่อนะคะ เราคุยกันว่าหลักปฏิจจสมุปบาทมันมีสองด้าน คือด้านที่ก่อให้เกิดทุกข์ที่ว่าเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี แต่มันก็มีด้านตรงข้าม คือด้านที่นำไปสู่การดับทุกข์ ซึ่งก็คือเพราะสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้จึงดับ
หมายความว่าถ้าเราทำลายเหตุได้ ผลก็ย่อมดับไปด้วย
ถูกต้องค่ะ ในทางธรรม หลักการนี้ถูกใช้เพื่อดับทุกข์ส่วนบุคคล แต่ถ้าเราลองนำหลักการนี้มาประยุกต์ใช้กับเรื่องกำเนิดรัฐที่เราคุยกันวันนี้ล่ะคะ
คุณกำลังจะบอกว่า ถ้าเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดรัฐขึ้นมา อย่างเช่น ความโลภที่ไม่ถูกควบคุม หรือการเบียดเบียนกันในสังคม ถ้าเหตุปัจจัยเหล่านั้นมันดับสิ้นไปล่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับสถาบันรัฐ สังคมในอุดมคติที่ไม่ต้องมีผู้ปกครองจะเป็นไปได้จริงหรือไม่ ภายใต้กฎแห่งเหตุปัจจัยเดียวกันนี้ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ